สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาชมหอโหวดนะคะ จะมีมุมถ่ายรูปอยู่หลายมุมเลยนะคะ ตั้งอยู่เป็นแลนด์มาร์คของร้อยเอ็ดค่ะ ระหว่างทางเดินจะมีภาพภูมิทัศน์ให้ชมตลอดทางเลยนะคะ นี่แม่อ้อยก็ไปถ่ายรูปกันนะคะ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมภาพ 3 มิตินะคะ สแกน QR code ของทางหอโหวดจะได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวินิทัศน์ของหอโหวดกันนะคะ ความเป็นมาค่ะ
หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด สถานที่แห่งนี้เป็นหอชมเมืองและแลนด์มาร์คของจังหวัด ตั้งอยู่ในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์หน้าบึงพลาญชัย โหวดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า ตามตำนานท้องถิ่นใช้ร่วมกับพิธีขอฝน หอโหวดมีความสูง 101 เมตรตามชื่อ หรือสูงเท่ากับตึก 35 ชั้น ภายในอาคารมีทั้งร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองต่างๆ รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์เมืองร้อยเอ็ด จุดชมวิว indoor แบบ 360 องศา ณ ชั้น 31 สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ทั่วเมือง ส่วนจุดชมวิวที่ถือเป็นไฮไลท์ของหอคอยแห่งนี้ คือบนชั้น 34 เป็นพื้นกระจกสกายวอล์กโดยมีชั้นบนสุดคือชั้น 35 เป็นหอพระประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ หากคุณมีโอกาสมาเยือนจังหวัดร้อยเอ็ด คุณจะได้รับชมความงามของเมืองสาเกตนคร และสัมผัสการต้อนรับของชาวร้อยเอ็ดที่อบอุ่น